อร่อย
นะครับ เมนูแกงส้มนี่เฮานี่ยังบ่เกยทำเตื้อ
วันนั้นเราคิดหวังไว้ว่าเราจะทำ แล้วเราก็หาวัตถุดิบได้
จ้านะครับผม
พอยายเทืองจุดประเด็นแหมครั้งหนึ่งเขาก็อยากทำขึ้นมาเลย
นี่นะครับผม ช่วงนี้นะครับผักทางภาคเหนือ ราคาแพงมากนะครับ มาก ๆเลยนะครับผม
ใช่
เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ผักที่เปิ้นปลูกไว้นะฮะทั้งไม้ล้มลุกอย่างล้มและลุกพ่องนะครับผม มะเขือพริกนะฮะอย่างเห็นที่เป็นล้มลุกกะเพรา นะครับผมสะระแหน่
โหระพา
โหระพาแพงมากๆนะครับผมโดยเฉพาะขึ้นช่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขึ้นช่ายนี่แพงสุดๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีวัตถุดิบประเภทผักให้เพื่อนๆดูเยอะนะฮะอาจจะมีประเภทเนื้อสัตว์ให้ดูเยอะนะครับ นี่นะฮะและ
เนื้อสัตว์คงที่
นะแต่
แต่ความดีคงทน
จ้านะฮะต่อไปนี่เราขอมอบน้ำมันดำๆให้พี่แอนทำกับข้าวได้ไหม
ดอกได้ค่ะดอกแคก็แกงส้มได้เหมือนกันค่ะ
นี่ครับ นะครับขอบคุณนะครับพี่เทืองครับที่แนะนำเมนูเด็ดนะครับส่วนนะผมการทอดไข่นะครับ
แม่นนะคะ
ขออนุญาตใช้น้ำมันมือสองนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนประหยัดนะครับ ประหยัดหนึ่งประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดสองคือประหยัดน้ำยาล้างจานล้างกระทะนะครับเราจะขอมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่แอนนะครับผมผู้ที่จะมารังสรรค์เมนู
คั่วเมล็ดไม้นะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันมือสองของพี่โจ๊กนะคะนี่ เข้าไป
สีมันจะดำๆหน่อยนะครับพี่แอนนะฮะ
เป็น แต่มันจะหอมไข่
หอมไข่
หอมไข่
หอมไข่นะฮะ
ไข่ไก่
อ๋อไข่ไก่นะครับ
ร้อนแล้วใส่น้ำพริกไปเลยนะคะน้ำพริกแกงก็จะน้ำพริกคั่วก็จะเป็น พริกแห้งหอมแดงหอมขาวกะปินะคะ
โอ้โห
มะแขวนเล็กน้อยวันนี้เราจะคั่วคือแบบไม่เหมือนใครนะคะและก็ไม่มีใครเหมือน
อันนี้มีสโลแกนครับพี่แอน
ว่า
คนกินตายคนคายรอด
อ๋อคนคลายรอด แล้วก็ใส่หมูสับเข้าไปนะคะ นี่โปรตีนของเรา คั่วหมูให้พอ <coughs> สุกประมาณ 70% นะคะ โอ้โหวันนี้นี่คั่วแห้งเลยทีเดียวนะคะ
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
ใส่น้ำนิดหน่อยพี่โจ๊กขอน้ำหน่อยนึง ยอดมากว้าวโอเค พริกแกงนี่คือกลิ่นฉุนมากๆนะคะกลิ่นนี่คือตลบอบอวน นี่ คั่วหมูก่อน สังเกตว่าวันนี้หมูจะเยอะนะคะ วันนี้หมูจะเยอะ นี่ วันนี้เฮาคั่วแบบมะลิดไม้ดิบเลยนะคะ ใส่เข้าไป นี่ ปกติแล้วต้องเอาไปเผาก่อน หรือว่าเอาไปอบก่อนนะคะ วันนี้เฮาจะ <coughs> ผัดแบบ แห้งๆ เลยนะคะ
อ่ะ อย่างเงี้ย โจ๊กของตัวเองหรือเปล่า น้องแอนเขาหอมไข่ ไม่ใช่แค่หอมไข่
<laughs>
นะ
ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง นี่ เนื่องจากว่า มะลิดไม้เฮาบ่ได้เอาไป ทำหื้อสุกก่อนนะคะ เฮาก็จะคั่วไปหื้อมันสุกเลยนะคะ
พี่แอนครับ คุณโรซี่เข้ามาทักทายนะครับ มันจะขมก่อแม่
ขมค่ะ บอกได้เลยว่าขม
นะฮะ
เพราะว่ามะลิดไม้นี่มีรสขมอยู่แล้วนะคะ ขมจริง ขมจัง แต่ว่าเฮาได้มะลิดไม้วันเนี้ย เป๋นมะลิดไม้ค่อนข้างตี้ จะอ่อน อ่อนนะคะ แต่ก็บ่ได้อ่อนมาก แล้วก็บ่ได้แก่ กลางๆ เหมือนกับวัยรุ่นนั่นนะคะ ก็จะรสขม แต่ขมบ่จัด แต่จะว่าบ่ขมเลยก็บ่ใจ้นะคะ นี่ แล้วเฮาคั่วแบบดิบ เฮาต้องใช้เวลาให้มัน ใช้ความร้อนให้มันสุกสักหน่อยนึงนะคะ
น้ำพริกแกงนี่มีอะไรนะพี่แอน
น้ำพริกแกงนี่มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว กะปิ มะแขว่นนะคะ วันนี้เฮาบ่ใช้ปลาร้านะคะ ใช้กะปินะคะ